ที่จะมี หนังที่เกินเกินนะเหี่ยวๆตรงเนี้ยตาตกคือทั้งหน้าเกือบจะตกหมดเลย
ในรายนี้นะคะ คนไข้อายุประมาณ สี่สิบ นิดๆ ก็จะมีปัญหาในเรื่องความหย่อนคล้อยของผิวบนใบหน้าที่มันมากกว่าคนทั่วไป ในส่วนครึ่งหน้าด้านบนก่อน คนไข้มีปัญหาในเรื่องของคิ้วกับตาที่ดูใกล้กัน และมีหนังตาตกค่ะ ในรายนี้หมอเลือกทำตัวส่องกล้องยกคิ้ว และทำตาสองชั้นใหม่ค่ะ ในส่วนที่สองนะคะ ใบหน้าส่วนด้านล่างมีความหย่อนคล้อย ร่วมกับผิวที่ดูขรุขระ เพราะว่าคนไข้เนี่ยเคยเป็นหลุมสิวมาก่อน ในรายนี้นะคะ เราเลือกทำเป็นตัว facelift ร่วมกับการเติมไขมันเพื่อทำให้ผิวของเขาเนี่ยดูเต่งตึงขึ้นมาค่ะ ถามว่าถ้าคนที่เป็นหลุมสิว เวลาทำ facelift เนี่ยสามารถช่วยทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นจริงไหม คำตอบคือจริงค่ะ แต่ว่าหมอแนะนำว่าควรจะต้องทำคู่กับการเติมไขมันหน้าเด็กร่วมด้วย เพราะในตัวไขมันของเราเนี่ยมันจะมีส่วนที่คล้ายๆสเต็มเซลล์อยู่ ทำให้ texture ของผิวเนี่ยดูเต่งตึงดูสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ และเนี้ยจะเป็นผลลัพธ์หลังผ่าตัดสี่หัตถการนี้ค่ะ
คือทุกวันนี้คือพูดกับเพื่อนตลอดว่า ทำไมเราไม่รู้จัก facelift กับ Endotine มาตั้งนานแล้วมัวแต่ไปฉีดโบท็อกกับฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยอยู่รู้สึกเสียดายเวลาแต่พอเรามาเจอตัวนี้แล้วเรารู้สึกแบบ อยากให้ทุกคนได้มาลองมันว้าวมากจริงๆคือเราจะรู้เลยว่าแบบรีบทำเถอะจะได้ไม่เสียเวลา